โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมทอร์นาโดนะครับวันนี้สุขสันต์วันคริสต์มาสโอ้ยหัวติด วันนี้อย่างน้อยวันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสแล้วนะอะ ออก map เฉยเลย ไปนึง โอเคกลับ map บ้าง โอ้ออก map ทำไม ก็ไม่ได้หายไปนะ วันนี้ก็ลงคลิปเหมือนเดิมนะ ตอนแรกก็กะจะอาจจะไม่ลงคลิปก็ ขอโทษด้วยกันนะครับ ก็ ลงกลับมาลงคลิปแล้วนะ ก็คงไม่มีใครเศร้าเสียใจนะที่ผมอาจจะไม่ลงคลิปก็ นี่เราก็มาทำ map กันตามปกตินั่นเองนะก็ เน็ตไปไหมล่ะ เอ๊ะเจ้าเหอะ ก็มา ก็ วันนี้ก็มาทำ map กันต่อนั่นเองนะก็ map ซีรีส์ใหม่อย่างซีรีส์ Master Craft ก็จะเปลี่ยนจากไอ้ map งงๆนั้นนะผมก็ไม่เอาแล้วนะก็มัน แปลกๆ ซีรีส์อาจจะทำยาวไปก็ได้มาทุกวันนะ เป็นไรแบบพี่วันเสาร์ <laughs> ก็ต้องวันเสาร์อยู่แล้วมาทุกวันเสาร์ไง จะเป็นร้านสะดวกซื้อไง ที่ทำขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้ก็ ไร้ประโยชน์โคตรๆ ไปดูดีกว่าว่าเมืองตอนนี้พัฒนาไปเยอะแล้วนะก็มีถนนขึ้นมาเพิ่มเติมอยู่นิดนึง สายไฟฟ้าเอาออกไปแล้วเพราะมัน น่าเกลียดมากเลยสายไฟฟ้า ก็ร้านสะดวกซื้อก็จะอยู่ไกลนิดนึงก็ ทุกคนรับได้นะ ทุกคนเนี่ยรับได้อยู่แล้วเพราะทุกคนเนี่ย เข้าข้างตัวของผมยังไงล่ะ เป็นไงมีคำคมด้วยใครบอกว่าพี่เนทไม่มีคำคมโอ้กระจอกจริงๆเลย ก็ ถ้าชอบแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะแมปนี้น่าจะเป็นแมปที่ใหญ่อาจจะใหญ่ที่สุดแล้วที่ผมเคยสร้างมาก็ได้เพราะว่าพื้นที่มันเยอะแล้วก็ โลกมันเรียบด้วยไง ก็อาจจะใหญ่มากๆเพราะไม่ต้องมานั่งเคลียร์พื้นที่ด้วยไงเพราะว่าโลกมันเรียบมาก เรียบจนแบบเรียบเกินกว่าที่คนหลายๆคนคิดเลยนะก็มันเรียบจนสุดลูกหูลูกตานะไม่แมปนี้ก็อาจจะเป็นโลกธรรมดาที่มันเป็นพื้นที่ที่โคตรเรียบเลยก็ได้ ใครมีไอเดียอะไรดีๆก็ คอมเมนต์มาด้วยนะก็ อย่าลืมคอมเมนต์เนี่ยด้วยล่ะหายไปนานเลยใช่ไหมล่ะกิฟไมค์คราฟหายไปตั้ง 3-4 วันน่ะ 2-3 วันเลยนะเนี่ยไมค์คราฟก็กลับมาอัพไมค์คราฟแล้ว ก็ที่หายจาก Minecraft ไปก็รู้ก็เพราะว่าไม่มีคอนเทนต์นะ ก็ต้องลบ Minecraft ออกไปสักแป๊บนึง แป๊บนึงจริงๆไง อันนี้แป๊บนึงจริงๆ ก็ Minecraft ก็กลับมาแล้ว ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะ ก็อย่าคิดว่าพี่จะไม่ลง Minecraft นะ ก็พี่ก็แฟนตัวยง Minecraft จริงๆอะนะ พี่ก็จะลง Minecraft อยู่ตลอดเวลานะ ก็การที่ Minecraft มันหายไปจากช่องเราก็หมายความว่าผมไม่ว่างอัพ Minecraft นั่นเองนะ ก็มันก็บวกที่จะลงคลิปน้อยลงด้วยแหละ ก็เพราะว่าแบบก็ต้องมานั่งทำแมปเลยนะ ก็อาจจะลงคลิปน้อยลงนิดนึง ก็จะลงคลิปช้ากว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ ก็จะมาแจ้งข่าวสารไม่พอนะ ก็มาทำคลิปลง YouTube ด้วยเลยแหละ ก็เป็นข่าวสารที่ดี อีกอย่างหนึ่งเลย คลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆนะ เพราะว่าแมปมันก็ต้องมีการทำเพิ่มเติมโดยที่แบบมีสมาธิด้วยนะ ก็คลิปอาจจะสั้นหรือไม่สั้นก็อยู่ที่ตัวผมนะว่าผมจะอัพคลิปหรือไม่ จะทำคลิปนั้นนะหรือว่าไม่นานก็ขอโทษด้วยนะ ก็ไปลงสปอยไม่รู้ทุกคนได้ดูหรือเปล่านะ ก็มันมีคำว่าถูกบล็อกไว้ด้วยนะ ก็คลิปสปอยผมถูกบล็อกอะนะ ก็โทษทีนะ อาจจะไม่อัพสปอยอีกแล้วก็ได้นะ เพราะว่าคลิปสปอยถูกบล็อก เดี๋ยวคลิปสปอยอาจจะไปลงที่ช่องรองแทนก็ได้ เพราะว่าคลิปสปอยช่วงนี้ถูกบล็อกเรียบร้อยแล้วนะ ก็แสดงความเสียใจนะ ต่อการถูกบล็อกเนี่ย ก็ไม่เป็นไร ทุกคนยังมีผมอยู่นี่ ไม่ว่าจะเป็นช่องรองช่องหลักก็อาจจะกลับมาลงคลิปทั้งสองช่อง แต่การที่ผมต้องมาดูแลสองช่องก็อาจจะเป็นการเหนื่อยก็ได้ ช่องนู้นอาจจะไม่พัฒนาอะไรมากนะ พวกเพจอาจจะไม่มีนะ ก็รอ เราไปไหนๆ ไปกระจกกระจกกระจก ก็กลับมาสร้างไวเหมือนเดิมแล้วนะ ก็กลับมาสร้างไวเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ ก็โทษด้วยนะที่หายไปจากวงการการสร้างโค้ดก็ค่อนข้างนานนะ ก็กลับมาแล้วนะ การสร้าง ก็ไม่ได้คลิปนานคิดถึงกันไหม ผมก็คิดถึงคิดถึง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะใน Minecraft เนี่ย วันนี้ก็วันคริสต์มาสแล้วนะ ก็เมื่อวานไม่ได้ลงเป็นคริสต์มาสนี่ ก็ขอโทษด้วยนะ ก็วันนี้ก็เป็น Minecraft คริสต์มาสนิดนึงแล้วกัน คริสต์มาสคริสต์มาสหน่อย วันนี้ใครบอกว่าช่องผมไม่มีคริสต์มาสก็ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะ ก็ตอนนี้ก็ได้ลงคริสต์มาสเอาไว้แล้วนะกันนะ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะ ที่เมื่อวานไม่ได้ลงคริสต์มาสก็เพราะเมื่อวานเป็นวันที่ 25 พอดีนะ ก็ไม่รู้นะ เมื่อวานผมไม่รู้นี่ว่าเป็นวันคริสต์มาสนะ ก็ไม่ค่อยรู้วันอะไรพิเศษพิเศษมากเท่าไหร่นอกจากวันเกิดตัวเองนะ ก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ผ่านไปด้วยความรวดเร็วเลยนะ ชึบ ชึบ ชึบ
เบิร์ดไปไหน ข้าวอ่ะ เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยว โอเค
โอเค เมื่อกี้หายไปนิดนึงมานะ ก็ มาใส่กันต่อ วันนี้อาจจะมาแปลกหน่อยเพราะว่าวันนี้ใส่ resource pack มาด้วยนะ ก็ ทุกคนอย่าเพิ่งบอกว่าพี่ทำไมไม่ใส่ texture เดิมนะ ก็ใส่แน่ ยังไงยังไงผมก็กลับมาใส่ texture เดิมอยู่แล้วนะก็ ทนๆล้อๆกันไปหน่อยแล้วกัน ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญ texture pack นี้มากด้วย แต่ก็พอรู้แหละ ก็ใช้ texture นี้มาค่อนข้างนานแล้วด้วยนะ ก็อาจจะชอบ texture pack นี้ก็ได้ใครจะรู้ ไม่มีแจกนะ texture pack นะ ไม่มีแจก ไม่แจก ผมจะไม่แจกเด็ดขาด มันจะเป็นอันที่ผมชอบใช้อย่างเดียว พี่อะไรกันเนี่ย ชอบใช้แต่ไม่ยอมแจก <laughs> ไม่ต้องมาบ่นนะ ไม่มีใครขอให้ผมแจกนี่ ถ้าอยากแจกไปโหลด Minecraft ไม่ก็ Minecraft Chunk มาสิ มันมี texture pack นี้อยู่แล้วนะ ก็เป็นรูปบล็อกหญ้าแบบ texture pack จะเป็นรูปบล็อกหญ้าเลยอะรูปบล็อกอันเนี้ย ไปหาในที่ใส่ texture pack นะ ก็ไม่บอกวิธีใส่ด้วยนะ ไปหาคนอื่นสอนเอาเอง ก็ไม่คุณก็อ่านภาษาอังกฤษเอาจนคุณเทพเลยก็ได้นะโอ้โฆษณามาได้ไง ก็รู้จักโฆษณามาได้แล้วนะ เพราะว่าผมปิดเน็ตแล้วนี่ แบตเหลือ 20%ซะด้วย ก็จะคลิปไปที่สุดคลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร วันนี้พูดมากหน่อยนะ ก็ใครที่ไม่ชอบให้ผมพูดมากก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆกันด้วยนั่นเอง <laughs> เป็นไงล่ะ เป็นงี้ ก็คนมันหล่อคนมันรวยก็คนมันเทพนะ วันนี้อาจจะไม่มี stream นะ เพราะว่าผมต้องไปเที่ยวอะนะหนีไปเที่ยว <laughs> เอ๊ะผมก็ต้องไปเที่ยวนะ ไปเลี้ยงปลานั่นเองนะก็ขอโทษด้วยนะ ก็ทิวนะ วันนี้อาจจะไม่มี stream อาจจะมี เพราะว่าผมอาจจะอยู่ถึงบ่าย4โมงก็ได้ก็นั่นก็เย็นแล้วนี่ผมก็จะไม่ stream อาจจะ stream ตอนมืดแทนก็ได้ใครจะรู้ แต่ยังไงนะผมอาจจะไม่ได้ stream เพราะว่าผมไม่ว่างก็ได้ มันจะได้ stream ไม่ stream มันอยู่ที่ดวงผมนะ ก็ดูกันนะว่าฝนจะตกหรือเปล่าตอนบ่ายๆ นี่แต่ขอเถอะนะผมขอพักผ่อนหน่อยเถอะ อัพคลิปมาโดยตลอดเลย มีคลิปเกือบจะ100คลิปแล้วเนี่ย มีคลิปเป็นร้อยแน่ๆช่องเราเนี่ย ช่องก็เป็นช่องที่ค่อนข้างจะพัฒนาด้วยความรวดเร็วเพราะผมเอาการศึกษาเรื่อง YouTube มาโดยตลอดก็ ขอโทษด้วยกันนะที่ผมเอาศึกษามากไปจนผมอาจจะไม่ได้ทำสิ่งดีๆกับท่านผู้ชมทุกท่านก็เลยก็ได้นะครับ คำคมยังรอ เป็นไง เราที่ไฟฟ้ามะพร้าวแก้วจริงๆเราได้ไฟฟ้ามะพร้าวแก้วจริงๆนะเนี่ยก็บอกเลยนะว่าผมเป็นคนที่ชอบค่อนข้างจะชอบเรื่องอะไรที่มันเทพๆนะ ก็ขอโทษด้วยกันนะถ้าคุณไม่รักผมก็ ฝากติดตามผมด้วย ก็คลิปนี้พูดมากอาจจะไม่น่าเบื่อก็ได้ใครจะรู้เวลาผมพูดน้อยทุกคนไม่ชอบดูคลิปผมอ่ะ นี่ตอนนี้ร้านสะดวกซื้อก็เกือบจะเสร็จแล้วมันก็เหมือนบ้านหลังนึงใช่ไหมล่ะแต่มันก็ต้องเป็นร้านสะดวกซื้อได้ ส่วนแผนการที่จะให้มันเป็นร้านสะดวกซื้อผมมีครับ ก็คือเอาบล็อกมา ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะว่ามันคืออะไร ป้ายเซเว่นไง ใช่ นี่แหละเซเว่นในดูคนติ แบบนี้ดีกว่า ก็อุ้ยทางไกลเหมือนกันเนี่ยถ้าผมต้องแบบเดินออกหน้าประตูแล้วก็วิ่งไป ถ้าผมเดินไปก็น่าจะใช้เวลาโคตรนานเลยนะ กว่าจะไปถึงเนี่ยแต่วิ่งไป ก็เร็วขึ้นมานิดนึง จะได้กระโดดวิ่งกระโดดไป ก็แค่เร็วเลยนะถ้าวิ่งไป จุ๊บจุ๊บ นี่ก็ค่อนข้างเร็วเริ่มจากวางกล่องเลยครับ ก็ resource pack อาจจะคล้าย resource pack Bare Bones ก็ได้นะใครจะรู้ แต่ผมไม่คิดหรอกว่ามันคือ Bare Bones อะ จึ๊บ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  นี่เป็นโซนขายของแล้วโซนคิดตังค์จะอยู่ตรงนี้ ไม่ห่วงเดี๋ยวผมจะมาใส่ NPC เองครับและนี่คือที่จะตั้งโอเค ตั้งแมปนี้น่าจะใช้เป็น Emerald นะ ผมรู้ Resource Pack มันทำให้ Emerald มันดูแปลก จ่ายตังค์ด้วย ก็ของเพิ่มเติมก็อยู่ชั้น 2 นะ ก็ใครอยากได้ของอะไร ใครที่สนใจจะมาทำคลิปกับผมก็ ไม่อุ้ย ก็หาเส้นทางมาบ้านผมก็ได้นะ ตำบลดอนกรวย จังหวัดราชบุรี อำเภอศรีสยาม ก็ไอหมัดเมา แล้วก็ไอหมาน้อยอีกสองตัว ก็จะมีเลขที่ 195 หมู่ 11 โอเค แต่ไม่ต้องมาหาก็ได้นะ นี่ของก็จะค่อนข้างเยอะนะ ไปกันไปการติดป้ายแต่ละกล่องกัน จึ๊บ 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 นี่ เดี๋ยวค่อยเอาแต่ละนู่นนู่นนี่นั่นนั่นมาแปะทีหลัง นี่ นี่ นู่นนู่นนี่ นี่ จับ จับ ฟึบ ฟึบ ปึ๊บ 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 นี่แหละความสวยงาม เอ๊ะ จะลองทำอะไรใหม่ๆ ดูนะ วางทอดแบบนี้ แล้วก็วางไป วางไป วางไม่ได้ แล้วรูปภาพอะ วางได้ ก็เอา ลอง เอานี่มาตรงนี้ มันดันวางได้เลย จึ๊บ จึ๊บ ดูดิ โอเค ส่วนนู่นนี่นั่นเดี๋ยวค่อยมาใส่ทีหลังนะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย